ตายห่าแล้วตอนนี้ค่าไฟแพง วันนี้นะคะ พี่เมย์ก็จะมาแนะนำพวกเองทุกคนนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมาบอกวิธีละกันนะคะ บอกความลับสวรรค์ว่า แก้ปัญหาค่าไฟแพงนะคะ แก้ปัญหาไฟตก แก้ปัญหาไฟดับเนี่ย สามารถที่จะใช้ไฮบริดอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ Smart เท็น Doctor Green รุ่น สอง KVA ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้ได้ค่ะนะคะ ก่อนที่ทำไมคะ เราจะตายห่าเลย เพราะว่าตอนนี้ค่าไฟแพงมากใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น Inverter Hybrid Doctor Green ค่ะทุกคน พวกเองต้องฟังนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะผลิตไฟนะคะ เอาไปใช้ในบ้านนะคะ ในสวนนะคะ หรือว่าพวกเองจะไปใช้นะคะ ตามอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปหรือตามรั้วตามสถานที่ต่างๆแล้วกันนะคะ สามารถไปใช้ได้ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะ บนอะไรคะรถฟู้ดทรัคหรือว่าจะไปใช้บนรถบ้านเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้แบบสบายๆ ไฟฟรีๆ เพราะว่ามีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะคะ ไว้แปลงไฟผลิตไฟให้ทุกคนจ้า ต้องบอกก่อนนะคะว่าสรรพคุณนะพวกเองนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ก็คือสามารถที่จะเอาไฟบ้านกับไฟโซลาร์เซลล์มาใช้ร่วมกันได้ใช่ไหม และที่สำคัญนะคะ บางคนบอกว่าไฮบริดเหรอตกใจเลยเพราะว่าไฮบริดเนี่ยนะคะ ถ้าไฟตกเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าตัวนี้เนี่ยคือสามารถที่จะรองรับไฟตกได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ เก้าสิบ โวลต์นะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ย ตัวนี้เนี่ย จะทำไหมคะสำรองไฟได้ไหมสำรองไฟได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องใช้แบตเตอรี่ก็คือระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมต้องมีแบตเตอรี่สองลูกนะคะสองลูกก็คือน้อยมากนะ ใช้แบตเตอรี่น้อยมากๆ ถือว่าดีเลยแหละนะคะ แนะนำว่าต้องมีละกันนะคะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าต้องเอามาใช้ที่ตัวนี้เนี่ยนะอีเนี่ยก็คือจะมีแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่สองลูกแค่นั้นเอง เพราะว่าด้านในตัวนี้จะมีโซลาร์ชาร์เจอร์เนี่ย ขนาดใหญ่นะพวกเองนะ ในตัวเนี่ยอีเนี่ยมันมี ห้าสิบ แอมป์เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องการใช้งานในเรื่องการติดตั้งเนี่ยง่าย ๆนะคะ เอาพอไปถึงเนี่ยพอซื้ออีนี่ไปแล้วใช่ไหมไปต่อเนี่ยก็เอาไปใช้ก็คือต่อแบตเตอรี่ก่อน แล้วก็ไปต่อแผงโซลาร์เซลล์ต่อไฟบ้านเข้านะคะ แค่นี้เองแค่นี้จริงๆนะคะ อีนี่มันใช้งานง่ายมากนะคะ และสำหรับใครที่สนใจจะซื้ออีนี่ไป ราคาตัวละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สามารถที่จะทักเข้ามาหรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า หรือว่าจะโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือจะทักไลน์บอกขี้เกียจคุย พิมพ์ดีกว่า S I D R G R W E N ได้เลยจ้า สำหรับวันนี้ฝากอีนี่ไว้ด้วยละกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า